เมื่อวานป้ารัตนาไลฟ์หนูบอกอาจารย์อยากเจอหลาน ป้ารัตนาบอกอยากเจอ อาจารย์นะคะกูก็อยากเจอเหมือนกันกูอยากเจอกับ กูอยากจะเห็นว่าป้ารัตนาจะเห็นว่ากูเป็นบาทหลวงหรือเปล่าเขาอาจจะมีความเคารพต่อกูก็ได้นะ เพราะเขาชอบพูดถึงพระเขาต้องเห็นชุดกูทั้งชุดอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่ากูเป็นบาทหลวงไง พระสั่งการ พระสั่งการกูอยากจะรู้เขาจะด่ากูไหมอ่ะ ถ้าเขาด่ากูแสดงว่าพระเขาเนี่ยกูว่าไม่ปกติแล้วกูว่าไม่น่าใช่บาทหลวงแล้วว่าพระที่อยู่ในจิตเขาเนี่ยน่าจะเป็นพระอะไรสักอย่างหนึ่งพระเนาพระนอพระเพื่อพระแพง พระอะไรวะพะแนงหมูกรอบพระพะแนงไก่พะแนงหมูพระอะไร อีกคำว่าพระบัญชาการพระสั่งการเนี่ย
แล้วก็ มาขนก่อน
กูนี่เป็น FC ป้ารัตนานะกูจะบอกให้ <coughs> ศักดินรัตนาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงนี่
โอ้โห
กูนี่ FC ป้ารัตนา
ได้ด้วย
แม่สายอิงพ่อสถาน
โอ้โห
แม่สายอิงพ่อสถานศักดินรัตนาวัฒนาดาในนาวมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงกูจำได้ว่าตายไปแล้วคนหนึ่ง ไม่นานมาเนี่ย ป้ารัตนากูชอบมาก กูชอบมากเลยสมัยตอนที่แกอยู่กับหมอปลาขอให้พระลงโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก <laughs> กูชอบมากเลยอ่ะโอ้ยมันกล้องอยู่ในหัวกูตลอดเวลา
<laughs> ผมก็ชอบดูอาจารย์นั่งดูแล้วแกแล้วหมอปลาชอบพาไปทำอะไรก็ไม่รู้กิจกรรม
<laughs> ให้แกด่าไง
ใช่
แกด่าแล้วตลกดีอ่ะดูป้ารัตนาแล้วคลายเครียดนะใครเครียดนะไปดูป้ารัตนานะหายเครียดนะครับ
ลุยน้ำลุยโคลนแบบโอ้โห สนุก
ป้ามาทำอะไรที่นี่แล้วมึงมาให้กูทำมาทำไมล่ะอย่างเงี้ย แล้วกูชอบดูตอนเขาแดกยามากเลย ไม่เอาแล้วนะแล้วทำเป็นแก้วหกเงี้ยแต่ความจะเป็นตัวเองเทอย่างเงี้ยเทยาออกเงี้ย กูสู้ตายแล้วอย่ามาให้กูกินอีกนะกูมีมีดนะ โอ้ยแดกยายากแดกยาเย็นแล้วก็โอ้ยเราจะเอือ แล้วอ้วกเดียนมาก โอ้ยเรากินไม่ไหวแล้วน้องพี่กินไม่ไหวแล้วนะดูสิดูก็ทำกับเราสิ นี่พี่โนดพาเพื่อนมาแล้วเพื่อนพี่โนดเป็นตำรวจนะเขาแอบดูอยู่นะเขาจะยิงนะเขาจะแอบยิงแล้วนะ
อืม
สวัสดีจ้าขอบคุณมากจ้าทางปลอดภัย